คุณกำภู
ฮะ
คุณว่าเลิกบุหรี่นี่เลิกยากไหม
ปะโถ มันจะไปยากอะไร
จริงเหรอ
แถวบ้านผมมีอยู่ เลิกแล้วเลิกอีกเลิกแล้วเลิกอีก
โอ้ย
5-6 ครั้งนู่นน่ะ
เลิกแล้วเลิกอีกนี่มันไม่ได้เลิกแล้วต้องเลิกขาดเลยจะเลิกแล้วสูบใหม่ได้ยังไงเล่า
เอาเหรอเอ้ยแต่นี่นะผมรู้จักอยู่ครอบครัวหนึ่งนะ นี่เขาสุดยอดเลยนะเขาเลิกได้ทั้งบ้านเลย
ทั้งครอบครัวเลยเหรอ
พ่อลูกเลิกได้หมดเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปดูเฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้จะไปไหนกันครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ผมจะพาคุณรัชนีเนี่ยไป ครอบครัวพี่สมหมายเขาบอกว่าครอบครัวพี่สมหมายเนี่ยเลิกบุหรี่ได้ทั้งบ้าน
รู้จัก
ก็จะพา
อ๋อ
ไหมพี่รู้จักไหม
ไปดู
รู้จักครับผมรู้จักครับ
จริงเหรอคะ
รู้จักเหรอโอ้ยดีเลย
ครับผมครับผม
เขาอยู่ไหนอะคะพี่อยู่ไหนอะ
อยู่แถวแถวนี้แหละครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
แถวนี้
ฮะแถวไหนอะพี่
ไกลไหมอะไกลไหม
ไม่ไกลไม่ไกลครับ
ไม่ไกลเหรอ
เหรอ
แล้วพี่ชื่ออะไร
สมหมายครับ
เอ้า คนเดียวกันนะสิ
ครับครับ
จริง
พี่
คนนี้แหละ
เหรอ
สมหมายที่เลิกบุหรี่ได้ทั้งบ้านใช่ไหม
ครับผม
โอ้
คนนี้แหละครับ
นี่มาคนเดียวเหรอ
ครับผม
แล้วลูกเต้า
เอาที่บอกว่าเลิกด้วยกันหมดอะ อยู่ไหนอะค่ะ
วันนี้ไม่มาเหรอ
ไม่ได้มาครับ
อ๋ออยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านครับ
พาไปดูหน่อยสิ
ได้ครับ
แล้วไปไงให้นั่งรถไปได้ไหม
ขึ้น ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
โอ
โอ้
้
ย
นี่เปิดประทุนเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย ขึ้นยังไงอะ
นั่งอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
คุณนั่งตรงนั้นคุณนั่งตรงนั้น
ไปเลยลูกพี่ เดี๋ยว
อ้าวพี่
จอดก่อนพี่จอดก่อนพี่
แล้ว
มีเรื่องแล้ว
อะไรเนี่ยพาผมมาทำไมที่วัดผมไม่ได้บอกว่าจะมาวัดนะ
พี่กำภู ยังไม่ได้เป็นอะไรนะคะยังไม่ต้องมาจอด
โอ้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจผมพา มาเยี่ยมพระลูกชาย
อ๋อ
อยู่ที่วัดนี้แหละ
อ๋
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ
อ้าวแล้วไหนบอกว่าเลิกบุหรี่กันทั้งบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่แหละครับ พระองค์นี้ในครอบครัวที่คนสุดท้ายที่จะเลิกบุหรี่ครับ
อ๋อเอางั้นพาไปไหว้ท่านหน่อยอะ
ครับครับได้เลยครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะพี่งั้น
ไป
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการหลวงพี่ครับ อ๋อนี่คือครอบครัวของพี่สมหมายเหรอฮะ
ครับผมนี่แหละครับ
คนโตอ่ะ
คนโตเลิกแล้วแต่ได้ครอบครัวไปอยู่ที่สกลนครครับ
เอาหลวงพี่แล้วหลวงพี่ยังไม่เลิกเหรอครับ
กำลังอยู่ในช่วงเข้าคอร์สเลิกอยู่ครับ เข้าโครงการ3 ล้าน 3 ปีเลิกบุหรี่ทั่วไทยอะครับ
โอ้อยู่แล้ว
คิดว่าจะเลิกได้ไหมคะ
คิดว่าน่าจะได้ครับ
นี่แล้วน้องล่ะครับ
เลิกแล้วครับ
เลิกอะไรจ๊ะ
เฮ้ย
อย่าบอกว่าเลิกกับสาวนะคะ สูบป่ะสูบเปล่า
ไม่สูบครับ
จริงหรือเปล่าโอ้โหไหนขอสัญญาสิเป็นคนรุ่นใหม่เป็นไงคะ
จริงครับ เด็กยุคใหม่ไม่สูบบุหรี่ครับ
นี่
นี่โอ้โห
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่สมหมายลูกๆเนี่ยร่วมใจกันเลิกบุหรี่กันจะหมดเลยอ่ะ
ก็ได้แรงกำลังใจจากภรรยานี่แหละครับ
จริงเหรอคะโอ้ย
คือตอนที่เห็นสามีสูบบุหรี่เห็นลูกชายสูบบุหรี่
อ่า
คนเป็นแม่รู้สึกยังไง
กลุ้มใจมากค่ะ
กลุ้มใจ
ค่ะ
เรื่องอะไรบ้างคะที่กลุ้ม
ค่าใช้จ่ายแล้วก็สุขภาพเขาด้วยค่ะ
รวมๆค่าใช้จ่ายพ่อลูกที่สูบบุหรี่กันเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ย
โอ้
คิดว่าเยอะไหม
เยอะค่ะ
หลักหมื่นไหม
เกือบถึงค่ะ
โอ้เยอะนะ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็เลยไปอบรม
ค่ะพอดีมีโครงการนวดเลิกบุหรี่ค่ะ ก็เลยไปอบรมมาก็มาเลยมาใช้กับครอบครัวของเรา
หลังจากอบรมเสร็จเอามาจะให้พี่สมัยพูดกับเขาอยู่นานไหม
พูดอยู่หลายวันเหมือนกันเขาไม่เชื่อ
พูดว่ายังไงพูดว่ายังไงตอนนั้นอ่ะ
เขาพูดว่าเดี๋ยวจะนวดเท้าให้เลิกบุหรี่นะ เขาก็ไม่เชื่อเขาว่านวดเท้าจะมาเลิกบุหรี่ได้ไง
ผลการนวดเป็นยังไงคะ
ค่ะ โอ้ถูกใจ
เอ้ย
ถูกใจเลย
นวดอะไรบ้างถึงถูกใจพี่ฮะ
นวดเท้า
เลิกบุหรี่ได้เหมือนได้สามีใหม่เลยอ่ะ
เอ้
โอ้
ยไม่รับแล้ว
ไม่รับแต่เราก็ฝืนดูดนะก็พยายามจะดูดว่าเราก็ต้องยอมแพ้มันเพราะดูดไปแล้วมัน
ควันบุหรี่ไม่เอาแล้ว
ครึ่งมวนก็ต้องทิ้งสักพักก็เอามาดูดใหม่ เดี๋ยวก็ต้องทิ้งอีกเดี๋ยวเป็นอย่างเงี้ยวันวันหนึ่งเราเอาตังไปเผาเล่นซะเยอะเลยอ่ะเพราะวันละ2 ซองก็เป็นร้อยแล้วก็เลยตัดสินใจเลิกแล้วก็ คิดถึงครอบครัวด้วย
พี่สมหมายคะ
ครับ
หลังจากเลิกบุหรี่แล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็น้ำหนักขึ้น ทานข้าวได้เยอะครับ
หลวงพี่พอรู้ว่าคุณพ่อเลิกบุหรี่ได้หลวงพี่รู้สึกยังไง
ที่ผมเห็นโยมพ่อเลิกได้ผมก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วผมก็ อยากจะเลิกบุหรี่ให้เพราะผมเกิดมานี่ผมไม่เคย สร้างแต่ปัญหามาให้พ่อโยมพ่อกับโยมแม่ตลอดมาเลยผมก็ เป็นครั้งหนึ่งที่คิดว่าลูกคนนี้อาจจะทำได้ด้วยการเลิกบุหรี่ให้โยมพ่อกับโยมแม่
แล้วตอนนี้ระหว่างที่เราเข้าโครงการเราต้องต่อสู้กับอะไรบ้างฮะ
ต่อสู้ไม่ต่อสู้ต่อสู้กับใจเราอย่างเดียวครับ
วันนี้ครอบครัวคุณสมัยเลิกบุหรี่ได้กันทั้งบ้าน
เพราะมีตัวช่วยเป็นพลังจากครอบครัวทำให้ชีวิตเปลี่ยนเป็นบ้านที่ไร้ควันบุหรี่ค่ะ
แล้วจะรู้ว่าเลิกบุหรี่ชีวิตเปลี่ยนได้จริงๆครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ3 ล้าน 3 ปีเลิกบุหรี่ทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชันสมัครได้ที่อาสาสมัครสาธารณสุขใกล้บ้านหรือคลิก www.quitforking.com